สวัสดีครับคุณผู้ชมแม่ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ขวัญใจชาวบ้านนะครับอยู่ผมครูอ๋อนะครับ วันนี้ได้รวบรวมลิงก์กู้เงินนะเป็น Application กู้เงินทั้งสองตัวมาฝากคุณผู้ชมแล้วกันนะครับผมเคยอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวกระบวนการต่างๆวิธีการสมัครต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างให้พร้อมเสร็จสรรพเลยนะครับซึ่งปกติแล้วผมจะไม่ทำแบบนั้นแต่ด้วยความที่ช่วงนี้มีคนขอเข้ามาว่าอยากจะได้ลิงก์ที่มันสมบูรณ์หน่อยเพราะว่าเขาเคยคลิกไปแล้วบังเอิญไปเจอกับมิจฉาชีพนะเพราะฉะนั้นผมเลยต้องเอื้ออำนวยให้สำหรับช่องทางที่พอจะช่วยเหลือคุณผู้ชมได้นะครับผมทั้งสองสินเชื่อที่จะพูดถึงในวันนี้นะฮะเป็นสินเชื่อที่ไม่ได้เกินความคาดหมายครับเป็นสินเชื่อของทาง อี ออน หนึ่งตัวและก็ของทาง First Choice หนึ่งตัวให้บริการในระบบแพลตฟอร์มที่อยู่บนมือถือซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเอ่อ Financial ที่สามารถกู้ผ่านมือถือได้ทั้งทั้งสองแบบเลยหรือถ้าเกิดว่าเราสะดวกที่จะเดินทางไปที่สาขาก็สามารถยื่นกู้ได้นะฮะ ทั้งสองตัวในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ยังคงกู้ได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังดังนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการจะกู้เงินกับตัวที่หนึ่งในวันนี้คือทาง Happy Loan นะครับหรือว่าสินเชื่อเติมสุขของ อี ออน เนี่ยนะครับสามารถไปกู้ได้ใน Application e-service นะฮะซึ่งผมแปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างไว้แล้วสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็การสมัครเป็นอย่างไรบ้างด้านล่างผมมีคลิปวิดีโอสำหรับการสมัครไว้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ครอบคลุมที่สุดเลยเพราะผมเคยทำไว้นานแล้วนะครับแล้วมันยังคงใช้งานได้อยู่นะคนที่จะกู้ได้เนี่ยไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามแต่คุณผู้ชมสามารถที่จะยื่นกู้ยื่นสมัครได้ ในส่วนเรื่องของการผ่านนั้นก็ไปลุ้นไปภาวนาอีกทีนะมาพร้อมกับวงเงินอยู่ที่ สามพัน ถึง แปดพัน บาทนะสามารถที่จะได้รับวงเงินสูงสุดคือประมาณนี้ก็ลองดูเอาว่าวงเงินต่างๆที่คุณจะใช้เนี่ยมันสามารถพอไหมถ้าเกิดกู้ได้ แปดพัน บาทมันสามารถ cover ค่าใช้จ่ายของเราได้หรือไม่นะครับโดยที่วัตถุประสงค์ของการให้บริการวงเงินตัวนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะนำไปทำอะไรก็ได้เขาไม่ได้ fix ว่าคุณจะต้องเอาไปต่อยอดธุรกิจนะหรือว่าไปทำโน่นนี่นั่นคุณสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้นะก็เป็นเรื่องที่ดี ในส่วนของคุณสมบัติทำอะไรบ้างนะเงินเดือน ห้าพัน บาทขึ้นไปทำงานในประเทศไทยนะแล้วก็จะต้องมีอายุอยู่ที่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปจนถึง หกสิบ ปีนะฮะแล้วก็อายุเรากับสัญญารวมกันเนี่ยน่าจะต้องไม่เกิน หกสิบถึงหกสิบห้า ปีประมาณนี้นะอันนี้ไม่แม่นแต่ว่าถ้าเกิดใครอยู่ในช่วงวัยทำงานได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับสำหรับเงื่อนไขตัวนี้ไม่น่าไม่น่ายากนะ แล้วก็เอกสารที่ใช้ใช้หนึ่งครับบัตรประชาชน สอง หน้า book bank ของธนาคารที่เราใช้งานอยู่แล้วก็สามครับเป็น statement นะฮะใช้แค่สามตัวนี้เท่านั้นสำหรับ Happy Loan นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้เอกสารของคุณมีความแน่นมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมสามารถใช้เอกสารเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นบิลค่าไฟที่คุณจ่ายในแต่ละเดือนนะค่าน้ำนะค่าสาธารณูปโภคต่างๆที่เราชำระ บริการของทางรัฐบาลอะไรต่างๆเงี้ยเราสามารถที่จะนำไปแนบแล้วก็ยื่นได้นะครับผมจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในการยื่นนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นกระบวนการต่างๆลิงก์ต่างๆนะฮะปักไว้ให้แล้วที่คำอธิบายคุณไปลองดูได้เลยแล้วก็ได้ผลยังไงมาเล่าให้กันฟังด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องช่วยๆกันประคับประคองกันไปให้มันกู้ได้แล้วก็ให้มันรอดพ้นวิกฤตช่วงนี้นะครับผมและอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นสินเชื่อของ First Choice นะฮะก็คือจะเป็น Snapcash Snapcash เนี่ยจะอยู่ใน Application YouChoose นะครับผมซึ่งลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเช่นกันนะดูตรงคำอธิบายอ่านเนาะนะผมแปะลิงก์ของ YouChoose มาให้ไปที่เรียบร้อยพร้อมกับลิงก์ของวิธีการสมัครนะครับ YouChoose เนี่ยจะได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะวงเงินจะมากขึ้นหน่อยแต่ระบบก็จะ มีความหัวร้อนนะฮะผมเคยคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของระบบของ YouChoose ไป ก็หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะแต่ก็มีทั้งชมในส่วนที่ดีไอ้ส่วนที่ติก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการระบบการยืนยันตัวตนเนี่ยผมจะติประจำนะซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขามีการแก้ไขปัญหาตรงนี้หรือยังแต่ได้ยินข่าวมาว่าก็ยังมีบางบางท่านค้างอยู่แต่หลายๆท่านเนี่ยก็สามารถใช้งานมันได้ราบรื่นยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นใครจะดาวน์โหลด YouChoose เพื่อใช้งานแนะนำให้ทำการอัปเดตระบบของมือถือให้เรียบร้อยนะฮะถ้าไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวมีโอกาสจะมาทำแบบละเอียดละเอียดให้นะฮะตอนนี้ค้าขายออนไลน์แบบหนักหน่วงมากนะแทบไม่มีเวลาเลยนะครับผมนะฮะคนที่จะสมัครนะครับก็อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปครับผมแล้วก็สัญชาติไทยครับ ในการกรอกข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ใช้บัตรประชาชนนะฮะแล้วก็ใช้ในส่วนของเอกสาร statement เตรียมไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ เอกสารที่เป็นหน้า book bank เตรียมไว้นะครับผมสำหรับการใช้บริการตรงนี้นั่นเองนะฮะ อ่ะประมาณนี้ถือว่าเอาข่าวข่าวมาฝากกันก่อนที่ผมจะไปทำงานปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเช้านี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงโรงเรียนแล้วมาเดินทางมาเช้าเกิน <laughs> ก็มารอก่อนนะครับผมนะและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารแบบนี้ที่ผมจะมาอัปเดตให้แบบละเอียดละเอียดนะครับแต่ละวันเนี่ยเดี๋ยวจัดให้นะฮะคุณผู้ชมสามารถกดติดตามได้ คุณจะไม่พลาดแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้นะฮะสักวันนึงคุณต้องกู้ได้อะผมลงคลิปทุกวันนะวันละหนึ่งตัวสองตัวนะแล้วแต่วันไหนต้องมีวันของคุณแน่นอนที่กู้ได้แล้วเอาเงินไปลงทุนแล้วคุณก็จะได้ร่ำรวยขึ้นถ้าคุณลงทุนถูกจุดนะฮะก็ขอให้ทุกคนลงทุนถูกจุดแล้วไม่ผิดพลาดแล้วกันนะครับผมนะฮะส่วนวิธีการหาเงินต่างๆเดี๋ยวจะมาหาให้เช่นกันตอนนี้ขอปั้นตัวเองให้มันรวยขึ้นกว่าเดิมก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะได้มาพูดกับคุณผู้ชมจะได้มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะฮะตอนนี้ มีหลายคนถามประจำเวลาทำคลิปสอนนะเอออาจารย์รวยหรือยังอาจารย์ทำไมมาสอนอย่างนี้ตัวเองรวยหรือยังนะฮะ ก็ทำเงินอย่างที่เคยบอกไปผมไม่ได้อวดนะแต่ว่าผมทำเงินเดือนนึงอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณหลัก สองแสน สองแสนห้า สามแสน จะแตะประมาณนี้ทุกเดือนนะแต่ด้วยความที่เรายังไม่ได้ใช้ชีวิตฟู่ฟ้าอย่างเงี้ยซึ่งผมเป็นคนติดดินมาก ผมมีเงินในบัญชี แต่ผมไม่เคยเอาชีวิตมาฟู่ฟ้าเลยยังกินส้มตรงส้มตำอะไรเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวจะฟู่ฟ้าก็ต่อเมื่ออผมคิดว่ามันจำเป็นต้องซื้อ ผมก็ซื้อนะฮะ ก็เดี๋ยวทำให้ตัวเองรวยขึ้นกว่านี้เยอะๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเอ้ยอาจารย์ฉันอยากจะรวยไปพร้อมๆกันแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะได้มาแชร์วิธีให้นะฮะถ้ามีคนอยากรู้วิธีการหาเงินแบบเยอะๆเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้เลยนะโดยที่ไม่ต้องไปแคร์สายตาไอ้พวกที่มันคอยตินั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอาจจะไม่ตัดต่อคลิปดีๆนะขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะจัดให้แบบดีๆย้อนหลังแน่นอนนะครับ